เอาละก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับเกม Badlanders อยู่กับผมบักจ๋าคนเดิม <laughs> เพิ่มเติมวันนี้ผมมาเล่นเกมมันเป็นเกม มันยังไม่ได้อยู่ใน store นะตอนนี้มันเป็นเกม beta ต้องไปโหลด ไปโหลดไอเขาเรียกอะไรนะไฟล์ไฟล์ เอ พี เค เข้ามาในตัวเครื่องเองนะ เกม Badlanders หรือเปล่าถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วย มันเป็นเกมเหมือน วอซี เลย เออเดี๋ยวต้องไปลองเล่น เดี๋ยวไปเล่นให้ดู ตอนนี้ผมมีค่าพลังอยู่ อยู่หมื่นห้า อืม ของผมเต็มว่ะ จะเก็บของก่อนนะ เอ้ยเอาไปขายดิ อันเนี้ย ขายได้ ขายได้ ขายสิจ้า ไหนวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอขายของก่อนแป๊บ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งขอขายของก่อนแป๊บหนึ่ง ขายไออันเนี้ย กล่องเนี้ย ราคาดี พันเจ็ด จัดไป เคลียร์ของก่อน โอเค เอาไปอยู่ประมาณนี้ เอาไปลงในส่วนของ อันนี้เลย แปดพัน แปดพันสอง ไป วิธีการเล่นง่ายๆ อยู่รอดให้ได้ มันเหมือนวอซีอ่ะ เออ เป็นเกมแนวนั้นเลยอะ วอซีอ่ะ ที่เราต้องหาของฟาร์มของอ่ะ แล้วก็มาเล่นอ่ะ ถ้าเราตายคือของตกหมดเลยนะ ของที่เราเอาไปเนี่ย เนี่ย เซตเนี่ย ทั้งเซตเนี่ย ที่ผมเอาไปเนี่ย ทั้งเซตเนี่ย หมดเนี่ย คือตายแล้วของตกหมดเลยนะ เออ มันตื่นเต้นอ่ะ มันตื่นเต้น แล้วลงในโหมดยากด้วยนะ มันจะมีโหมดยากกับโหมดง่าย โหมดยากเราต้องมีของให้ครบ อ่า ค่าพลังของเราให้ถึง แปดพันสอง ไป เดี๋ยวรายละเอียดอะไรเดี๋ยวค่อยมาบอกเพิ่มเติมว่าต้องทำยังไงอะไรถึงจะไปได้นะ ผมมาเล่นให้ดูว่ามันเล่นยังไง มันแค่ไหน แมปมันก็มีประมาณเนี้ย เราต้องฟาร์มตามเมือง ฟาร์มของเพื่อเอาของกลับ กับ safe zone เราอ่ะ อันนี้คือจุดที่เราต้อง อ่า เป็น เป็นจุดปลอดภัยที่เราสามารถกลับได้ กลับได้อะ มันถึงเวลาแล้วมันจะให้เราแบบกลับออกจาก map นี้ได้อ่ะ แต่จังหวะนี้เราต้องระวังคนด้วย ฟังเสียงเท้าให้ดี ขอฟาร์มก่อนนะ ฟาร์ม ฟาร์ม ฟรีฟาร์ม ฟรีฟาร์ม เฮ้ย เสียงเท้าข้างในวะเจอคน โหล เอ้า ตั้งค่าเฉย อะไรวะนี่ นี่ เมื่อกี้ผมไปกดตั้งค่าเฉยอะไรวะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เอาตายแล้วนี่หว่า เมื่อกี้ <laughs> กดผิดไปกดตั้งค่าเฉย โอ้อะไรวะเนี่ย ปั๊มยาก่อน ฟาร์มเลยจ้า คนเข้ามาตัวเปล่าอ่ะ เขาไม่มีของ ก็เซ็งหน่อยนะ คนเข้ามาตัวเปล่า คนเขาแบบฝ่ายฟาร์มอ่ะเนาะ เขาก็มาตัวเปล่าแล้วก็มาฟาร์มเอา เก็บของแป๊บนึง ฟาร์ม ฟาร์ม ฟีฟาร์ม ฟีฟาร์ม ฟีฟัง ตามห้องอ่ะ มันจะมีกล่อง เปิดกล่องฟาร์มระวังคนด้วย มีคนแถวนี้ด้วย เก็บให้หมดก่อน เฮ้ย ของฟ้า ของแต่งปืนสีฟ้า เอาสิครับ รองเท้าเขียวเอาไปก่อน อ่า ถ้าเราได้ของแบบของดีเราเก็บไว้ในกล่องล็อกนี้ได้นะ กล่องล็อกตรงเนี้ย มันเป็นกล่องที่แบบ ถ้าเราตายแล้วของจะไม่ตก ไม่มีคนเลยจ้า หาคนหน่อยจ้า ชั้นสอง ไป ทำไมหน้าจอมันฝืดๆวะ ไม่เอาปืน ปืน M เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง <laughs> มันเป็น เอ็ม จี สองสี่เก้า ปืนร้อยนัดนะ ไม่มีกล่องจ้าม ห้อง ทำไมตึกนี้เกลือจังวะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ผ้าหายาก ผ้าพวกนี้เอาไป เอาไปคราฟของได้นะ ผ้าพวกนี้ อุ้ย ยิงแล้ววะ เอาวะ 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 แถวนี้มันโหดจริงๆ เอาเก็บสิ เออ เวลาให้เก็บไม่เก็บ อันนี้แพงกว่า อันนี้ไม่ค่อยแพง ทิ้งไป เราต้องหาของฟ้าดีกว่า ของเขียวกลับทำไม ชั้นสองเองนะเนี่ย ฟาร์มก่อนนะครับผม กระเป๋าสอง เราใส่อยู่กระเป๋าสอง ท้ายปืนไม่เอา สีเขียว มันเก็บอัตโนมัติ ค่อยไปคัดกรอง ทีหลัง อ้าว กล่องไม่มีเลยวะห้องนี้ มาชั้นสาม มีคนไหมไม่มี ชึบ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 ฟาร์มฟาร์มฟาร์มมันมี gyro ด้วยนะแต่ gyro ผมเล่นไม่ถนัดว่ะ ดินปืน ดินปืนนี้ค่อนข้างที่จะ หายากเก็บดินปืนไว้ เอาไปคราฟเป็นลูกกระสุน ลูกกระสุนฟ้า อุ้ยอันนี้ก็หายากแล้วเนี่ย ผ้าออก ลูกกระสุนฟ้าเงี้ยที่ผมใช้อะมันเป็นเลเวลสามนะกระสุนก็จะเป็นเลเวลด้วยนะ หนึ่งสองสามอะ <laughs> เลเวลอ่อนเลเวลกากอะไรเงี้ยผมใช้เลเวลสาม มันเจาะเกาะ ของที่ใส่ของที่ที่ใส่ของที่ใส่ใส่ก็คือเซตอดีดะเกาะสามหมวกสามนะ สูงสุดถึงเลเวลอะไรวะเลเวลสี่เลเวลห้ามั้งถ้าจำไม่ผิดผิดขออภัยด้วย นี่คือของ ของ craft ชุด อัปเกรดชุด เฮ้ยนี่ไง สีฟ้า เอาไปดีเอาดีเอาดี เอาแทน ท้ายปืนท้ายปืนโคตรเยอะ กระเป๋าหนึ่ง ของดีหน่อยของดีหน่อย ไม่ปีเลยวะไปชั้นสาม อันนี้ดูห้องนี้เข้าแล้วมั้ง นี่เนี่ยนี่ขายแพง เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย เอาแทนแม็กแล้วกันไปขายได้พันเจ็ดอันเนี้ย เก็บไปของแพงเราต้องเก็บ ห้องนี้ยังไม่ได้สำรวจจ้า นี่กระสุนสาม กระสุนอันนี้สาม อืมแทนอะไรด้วย นี่ไงกระสุนหนึ่งเก็บมาทำไม เอายามาด้วยยามีน้อย หุ้ยสโคปสีฟ้าว่ะ สีฟ้ามาเปลี่ยนตัวนี้เลย เก็บเสียงก็เปลี่ยนท้ายปืน ยิงกันแล้วว่ะยิงกันแล้วว่ะ บวกเข้าไหมบวกเข้าไหม ขอฟาร์มตึกนี้ก่อนนะ เฮ้ยเจอของแรงของแพงอีกแล้ว ของแรงว่ะ ขายพันเจ็ดเก็บไปจ้า อืม โอเคไม่มีอะไรน่าสนใจ ระเบิดควัน เฮ้ยแผ่นเหล็กอันนี้ไว้คราฟของได้ดีมาก เราจะเอาอะไรทิ้ง แผ่นเหล็กแล้วกันเหล็กน่าจะเยอะ เราต้องฟาร์มอย่างเงี้ยฟาร์มเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไป พยายามอย่าวิ่งที่โล่งนะ หาที่แอบไว้ ในการวิ่ง ที่โล่งๆนี่บอกเลย แป๊บเดียว ลูดปรื๊ดเดียว กลายเป็นศพจ้า ยิงกันปรื๊ดเดียว นี่ไง เอ้า ตกใจกล่องเปิด อยู่ดีกล่องก็เปิดเอง ทำไมหน้าจอฝืดๆวะ เล่นไม่ถนัดเลย สเต็ปผม เลาะขอบวงไว้ เพราะผมจะ เขาเรียกว่า ถ้าขอบวงอ่ะ มันจะสังเกต ด้านเดียวไง เจอคนเจออะไรเราจะรู้ไง จะเห็นทันไง ระวังแค่ด้านเดียวไง ถ้าวิ่งกลางวงคือแบบ โอ้โห มองไม่ทันตาย ผมจะเลาะขอบวงไป อีกสองนาทีตรงเนี้ย อีกสองนาที มันจะเปิดให้เรากลับ มันจะเป็นสัญ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ปล่อยม่านควันเป็นสีแดงเหมือนเรียกฮอให้เรากลับบ้านอะ เออ อะไรประมาณนั้นอะ อารมณ์ประมาณนั้นอะ มาสิ ข้ามน้ำ ก่อนข้ามน้ำเราต้องสำรวจก่อนว่ามีคนไหม ถ้าวิ่งไปนี่แบบบอกเลยตายแน่นอน ถ้ามีคนอะ มีอะไรวะเนี่ย ยาแก้ปวด มันช่วยอะไรปะวะ ยาแก้ปวด แก๊สพิษ เสี่ยงเว้ย ไป รอดไม่รอด อยู่ในน้ำมันเดินช้านะ มันจะไม่วิ่ง โอ้โห ไม่มีใครอยู่แถวนี้ โอเค อีกสองนาที อีกนาทีเดียว โอ้ย จมจมน้ำ เรามาดักรอยิงคนเลยก็ได้นะ กระเป๋าเต็มว่ะ มีใครใส่ชุดเต็มมาบ้างปะเนี่ย ระวังให้ดี เสียงเท้าเรา เดี๋ยวผม แถวนี้ดีกว่า ซุ่ม เอ๊ะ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 ในน้ำ นี่ไง โอ้โห ไม่ทัน <coughs> มันเล็งรอแล้ว มองไม่เห็นเห็นไหม <laughs> หมดเซตเมื่อกี้ หมดเกลี้ยง เที่ยวลงเมื่อกี้ หมด <laughs> แต่ผมมีอันนี้ไง เขาเรียกว่า อ่า เซฟ กล่องเซฟไปแล้วไง ก็ยังอยู่ <laughs> ได้มาแค่ชิ้นเดียว <laughs> ของหายหมดเลยเห็นไหม ของที่ผมไปเมื่อกี้หายหมดเลย เออ แต่ก็ยังดีที่ได้แบบมือจับมา อ่า แต่ของผมเต็มตอนนี้ ผมจะลงอีกก็ได้นะ เพราะผมตั้งค่าเซตปืนไว้อยู่ที่ อันนี้ละ สองพันสี่ ไอ้ แปดพันสี่ ที่จริงมัน แปดพันสอง ถึงไปได้นะ มันจะมีสองแมป แมปทหารใหม่ อ่า รวมพลไอ้รวมพลทหารหน้าใหม่อะไรเงี้ย กับ อ่า พลสายลับ พลสายลับต้องมีค่าพลังค่าประสบการณ์ ไอ้ค่าความต่อสู้ถึง สองพันแปด ถึงจะไปได้ นะ เข้าใจนะ ไป ไปอีกรอบ รอบนี้คือเราจะไปตัวเปล่า เราจะไม่เอาอะไรไป เราก็จะเอาปืนนี้ใส่ไว้ในช่องเซฟเก็บของของเรา เราจะมีค่าพลังถึง สอง สอง ไอ้ แปดพันสี่ ใช่ปะล่ะ เราก็สามารถลงสถานทัพนี้ได้ เวลาเราตายของเราก็ปืนเราจะไม่ตกปืนเราก็อยู่ในตัว ถ้าเราโชคดี ถ้าเราโชคดีนะ อ่า โชคดีคือเราได้ของมาทั้งหมด หรือยิงคนในนั้นได้ เราก็จะได้ของมา โชคดีของเรา นั่นแหละ สำหรับคนที่เล่นใหม่ก็เริ่มเล่นใหม่ใช่ไหมก็ลองเล่นแบบ เป็นอันนี้ก่อน ด่านแรกก่อน ลองเล่นก่อน จะบอกเลยนะเกมนี้ตายโคตรง่าย ตายง่ายมาก เดี๋ยวผมดูระยะทางทางหนีก่อน ว่าต้องไปหนีตรงไหนดี มันอยู่แถวนู้นว่ะ โอเค แถวนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมฟาร์มเมืองนี้เลย ยึดเมืองนี้เป็นฐานที่มั่น เราจะคุมที่นี่ คุมให้ได้ อยู่ที่ว่าเราจะได้ของหรือเปล่า ขอปืน เพราะคนลงเซตเนี้ยบอกเลยมีแต่คนแบบชุดชุดเต็มอะ ชุดเต็มลงมาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอะ ปืนชุดพร้อมอะ สำหรับบางคนอะ อย่างเราแบบต้องมาหาเอา ตัวเปล่า ไม่มีเลยว่ะ เราจะข้อเสียคือเราจะไม่มีของที่เก็บอันนี้แหละ เก็บไอ้เขาเรียกอะไรนะ เก็บคลังอะ เออ ล็อกอะ ล็อกอะ เราจะไม่มี โอ้ย ได้ ได้คามาว่ะ เราต้องรอให้เลเวลสิบห้าก่อน จะอัพ อัพช่องเก็บของเพิ่มมาอีกช่องหนึ่ง แต่ผมเพิ่งเลเวลสิบเอ็ดเอง ตอนนี้ก็ อุ้ย นี่ไง เสื้อ สามเห็นไหม ได้เสื้อสามมาเลย แต่เป็นสีเขียว อ่าฮะ อันนี้มา โอเค จุดศูนย์เล็ง อันนี้เป็นสีม่วงละ สีเขียว ไว้ก่อน ยังไม่มีปืน หาปืนก่อน ปืนที่ใช้จะเป็นเอา ผมจะใช้ปืน เอ เค นะ ลูกกระสุนหาง่าย ลูกกระสุนเหลือง เอ เค โคตรถีบ บอกเลยยิงทีได้ดีดปุ๊บปุ๊บ โอ้ยได้รองเท้าหนึ่ง กับตัง เงินนี้ก็จำเป็นนะ เงินอะ ถ้าบอกเลยได้คานี้ยิงไม่ได้นะเนี่ย อันนี้มันแพงกว่านั้น อ่า เราทำไงดีวันนี้ หาของกันนะครับ โอ้ได้แต่คาว่ะ กระสุนเขียว กระสุนเขียว เฮ้ย เจอคน สวยแล้วไง สวยแล้วไง นั่นไงชุดเต็ม โอ้โห ได้ว่ะ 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 อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นได้ของ อันนี้แพงกว่า ของนี้แพงกว่า อ่า ไม่มีกระเป๋าเลยเหรอ อันนี้มา อืม อ่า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  สีฟ้าเหรอ อันนี้ไป สีนี้ทิ้ง ทิ้ง โอเค ช่องได้ว่าง อยากได้ผงอันเนี้ย โคตรแรง เดี๋ยว รู้สึกว่าจะเห็น ไหนวะ นี่นี่เรา ทำไมเปลี่ยนกระสุนเขียวดิ เออ กระสุนเขียว อันนี้เยอะกว่า ไม่มียาวะ หากระเป๋าก่อน เห็นไหมรูดปรื๊ดเดียว ปรื๊ดเดียวจริงๆ ดีนะเขาก็มานะ เขาน่าจะมาตัวเปล่าอ่ะ เหมือนกับผมนี่แหละ แล้วเขาก็มาหา หาของเอาที่นี่ เซตเลยแบบไม่ฟูมาก เฮ้ย หมวกสามเลยเด็หมวกสามสีฟ้า ฮัลโหล ขอกระเป๋า โอ้ย ได้ยาพยาบาลแล้ว ปั๊มก่อน ปั๊มพยาบาลก่อน กระเป๋าไม่เบียร์เหรอ กระเป๋า ขอกระเป๋า กระเป๋า โอ้ย เปิดลูกซองเราไม่เล่น กระเป๋า กระเป๋า ไม่มีกระเป๋าเลยหรือ ก็กระเป๋า กระเป๋า โอ้โห กระนี่ไงก็ โขกระเป๋าสามสวย มันต้องอย่างนี้สิ <laughs> ของฟลูของฟลูบอกเลยลงทีเดียวที่ของฟู โอ้โห กล่องกล่องกล่องเก็บเก็บให้หมดทีเนี้ยของฟูแล้วกระเป๋าสามอ่ะ เก็บได้เยอะๆแล้วค่อยคัดนะเราจะเอาอะไรไปค่อยคัดเอา ของฟูหุยหุยสโคกสองสีเขียวว่า แต่ไม่เอา นี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาทิ้งไป หุยมีตังสองพันแล้วว่ะเฮ้ย อันนี้ไม่เอาขายถูก เดี๋ยวลงไปเก็บข้างล่างต่อของข้างล่างอะ กระสอบเมื่อกี้ กระสุนเขียวโอเค ไม่ใช่ดิขอบเขียว กระสุนเหลืองขอบเขียว ตึ๊บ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 ของสำคัญอยู่ไหนจ๊ะ นี่ นี่ โอเค มันเก็บให้นะปุ๊บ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  ไป ชั้นสอง ชั้นสองเคลียร์ยังวะเคลียร์แล้วนะ เคลียร์มาละชั้นสาม ฟาร์มจ้าฟาร์ม บอกเลยสายฟาร์มชอบเลย เออ ไม่เอา เอ็ม ปืน เอ็ม ของมันแต่งได้น้อย ถามว่าแรงไหมมันก็แรงของมันอะยิงแรงกระสุนเยอะอยู่ เฮ้ย เอาอันเนี้ย ต้องการอันเนี้ย โอเคอันนี้สิอันนี้ไม่เอา กระเป๋าไม่เอาอ่ะฮะ นี่คีบสี ฟ้าแต่เราเก็บไม่ได้ถ้าเราตายคือของตกหมดเลยนะกลับได้แค่ปืน <laughs> ปืนอย่างเดียว <laughs> กลับได้แค่ปืนอย่างเดียวอันนี้ไป จบไป ฟาร์มฟาร์มฟาร์มคอยฟังเสียงเท้าให้ดี ถ้าได้ยินเสียงเท้านี่เรารอเลยดักยิงเลย กระสุนเขียว กระสุนดำเก็บมาทำไมเนี่ย โอเค ท้ายปืนสีเขียวไม่เอา สีฟ้าดีกว่า อุ้ยกิ๊บม่วงเอาวะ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  ของแรของแร สีม่วงสีส้มนี่บอกเลยว่าของแร ถือว่าคุ้มนะ รอบนี้ถือว่าคุ้มได้ของม่วง แต่ปัญหาคือเราจะกลับได้หรือเปล่า เฮ้ย เก็บเสียงก็อยากได้นะ แทนอันนี้แล้วกัน สโคป เก็บเสียงมา เก็บเสียงผมก็ใช้นะ ขนาดปืน ปืนเนี้ยใช้เออเอาไว้แต่ง แต่ง เอ เค เก็บเสียงดี เวลายิงแล้วแบบมันจะไม่ดังมาก ศัตรูจะไม่รู้ตำแหน่งถ้าไม่ได้อยู่ใกล้จริงๆนะ ไม่มีอะไรมากปะ แล้วกี่นาที หกนาทีเหรอ ออกนานว่ะ นั้นนาทีหนึ่งไกลอยู่ แต่ต้องลองดู ที่เก่าเลยนะ <laughs> เราไป อย่าบอกไปตายที่เดิมนะเนี่ย อืม ชึบ ไป ทีนี้เคลียร์หมดละ วิ่งระวังวิ่ง ยาหลอดแดงนี่ยาวิ่งไวนะเนี่ย ผมขึ้นสะพานดีกว่า ปั๊มยา ปั๊มยา ยาวิ่งไว ปื๊ด ก็มาดิครับ ทีเนี้ย ได้หมดอะ ได้หมดอะ ใครก็ได้ ใครก็ได้ เก็บปืนด้วยวิ่ง อันตรายนะ ไม่ฟาร์ม วันนี้มีคนฟาร์มแล้วเนี่ย ประตูเปิด ดูง่ายประตูเปิดมีคนฟาร์มแล้ว มีคนไหม เราต้องสังเกตดู สังเกตยากนะคนอ่ะ แค่มองแบบ เรามองแค่แบบ อย่างเงี้ย กวาดตาดูแล้วแบบ พื้นที่ไหนขยับขยับนั่นแหละคือคน <laughs> ดูยากมาก แต่แค่ว่าสังเกตดูว่าพื้นที่ไหนขยับนั่นแหละคน กวาดตาดูเงี้ย ดูเงี้ย ถ้าไหนขยับ มันจะเจอคน ไม่ใช่ หล่อนไปเอง ไป วิ่งไวจะหมดละ นี่ไง ดูตรงเนี้ยเห็นไหม มันก็จะมีบอก ได้สิบ เหลือเก้าวิ ระแวงว่ะ ตายที่เดิม ผมขอเร่งเสียง ได้ยินเสียงฝีเท้าดังๆนะ เกมนี้มันค่อนข้างเบานะ แต่เสียงปืนโคตรดังอะ เสียงเท้าแม่งเบา ไป รุย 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 ไม่น่าจะมี ต้องระวังดูให้ดี อ่ะ เห็นไหมเป็นสีเขียวนี่คือเราสามารถออกได้ละ จุดสีเขียวตรงนี้เห็นไหม ถ้าเป็นสีเขียวเราสามารถ อ่าเขาเรียกว่าหลบหนีได้ ห้ามออกจากเขตนะ ออกจากเขตมันจะมีเวลาเก้าวิให้นับ ถ้าออกเลยเก้าวิตาย <laughs> ผมเคยวิ่งอ่ะ เออ วิ่งอย่างเงี้ย วิ่งไปแล้วแบบมันออกเขตเองที่ผมแบบลืมอ่ะ ไม่ได้ดูอ่ะ ตาย ครบเก้าวิตายเลย โอ้โห ที่โล่งนี่อันตรายเนี่ย พยายามหาที่แอบวิ่งอ่ะ ลูดปรื๊ดเดียวแค่นั้นแหละ รู้เรื่อง ตรงนี้ก็มีคนฟาร์มแล้วกล่องเปิด ประตูเปิดหมดเลย เฮ้ย มันหลงกล่องนึง เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอะ ตังห้าร้อย สวย เก็บดีครับ โอ้ มีสามพันนะ รอบนี้คุ้มจัด ปัญหาคือจะมีคนดัก ดักยิงไหม กลัวคนดักยิงมาก นอนเนี่ย เราต้องมาอยู่ในพื้นที่นี้นะ เอ้า จะลุกทำไม ให้ครบสิบห้าวิ เราก็จะผ่าน คือของที่เราฟาร์มมาเราสามารถเอากลับได้ เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า ลงตัวเปล่าอ่ะ โอ้ย ดังดังดัง ลงตัวเปล่าอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูของที่ได้ได้ดีได้จับม่วงมาอันนึง เดี๋ยวที่เหลือพวกนี้ไปขายนี่ขายได้แพงมาก อันนี้สองพันกว่ามั้ง อันนี้พันเจ็ด ราคานะ ราคาพันเจ็ด อารมณ์ก็ประมาณนี้ <laughs> ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะหาลิงก์เป็นลิงก์มันเป็นเว็บนะ เราต้องไปโหลดไอแอปอะไรนะ แอป อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว ภารกิจเสร็จสิ้น ทำ damage ครบหนึ่งแสนเป็น quest ผมเลเวลสิบสองแล้ว อยากเลเวลสิบห้าจังจะได้บล็อกปลดล็อกช่องเก็บของ ช่องเก็บของช่องเนี้ย อีกช่องหนึ่ง ทีนี้ผมก็จะ คือถ้าอยู่ในเนี้ย คือเราตายไปคือของมันก็จะอยู่ในนี้ มันไม่ล่วง มันไม่หล่น มันไม่ล่วงวะ <laughs> ไม่หล่นนะ เออ ของที่ได้มาเมื่อกี้ก็คือแบบคุ้ม คุ้มไปตัวเปล่า เออ ได้ของมา เดี๋ยวปืน ไปแต่งปืนอีก อ่ะ เดี๋ยวแต่งปืนสักหน่อย ปืน เอ เค สาได้มาแหละ แต่งปืนเข้าตรงนี้ นี่วิธีการแต่งปืน นี่คือปืน เอ เค ปืนนี้มันจะไม่ มันไม่สามารถใส่ มือจับกับเก็บเสียงปลายปืนได้ เราต้องใส่ในส่วนของของแต่งเว้ย เนี่ยคือกล่องของแต่งของแต่งอันเนี้ย อันนี้ที่เราเก็บมาเมื่อกี้ใช่ปะที่มัน อ่า เสริมในส่วนของมือจับกับ อ่า ปลายปืนเหมือนเกลียวอะไรพวกเนี้ย เมื่อกี้ได้ในส่วนของสีม่วงมา อยากใส่อ่ะ ไม่เอา ใส่สีฟ้าแล้วกัน เพราะเราจะไม่เสี่ยง ถ้าตายแล้วมันแบบไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่มีซื้อแล้วกันอันเนี้ย ก็กระเป๋าไม่เพียงพอไม่เป็นไร เก็บเสียงสีเขียว อันนี้ ผมไม่ค่อยชอบไอ้เนี้ย เรดดอท ผมชอบอันนี้มากกว่า เดี๋ยวเข้าไปฟาร์มใหม่ นี่แต่งปืนยังไง เราแต่งยังไง คือมันเป็นทรงนั้นเลยนะ เราใส่อะไรไปมันก็จะเปลี่ยนตามที่เรา เราแต่งอ่ะ เออ จ้าปะล่ะ ดูยังเท่ อารมณ์ก็บาดดีนะ ทีนี้ผมได้ปืนละ ตัวดูค่าพลังผม สองหมื่นสี่ ผมต้องเอาในส่วนของปืนนี้กลับ อ่า จะกลับยังไงวะเนี่ย ของเต็ม อยากจะบอกว่าของเต็ม ล้นน่ะ ล้น ล้น <laughs> ของนี่ล้นน่ะ เดี๋ยวผมค่อยจัดแล้วกัน เดี๋ยวไล่ขาย ไล่ขายของก่อน มันมีระบบขายของ อ่ะ ภารกิจผ่านอีกแล้ว โอเค เลเวลไม่อัพเว้ย เอ้า อ๋อ รับอันนี้ อ่า ขายของ เออ มันพูดถึงคราฟของนี่ไง เราสามารถคราฟได้ แต่ไม่ค่อยคุ้มหรอก จริง ผมดูแล้ว คราฟไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มเหมือนเราไปหาเองคุ้มกว่า อย่างเงี้ย คราฟไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับผมก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับผม โอ้เย่